กราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับ อยู่ผม WitRpra Channel วันนี้ครับก็อยู่กับเกม Cabal Mobile เช่นเคยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตกิจกรรมเข้ามาใหม่ประจำเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ พร้อมกับผมจะแจกโค้ดนะครับสิบรางวัลนะครับ โอเคครับก็ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ WitRpra Channel กันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเกม Cabal Mobile นะครับก็สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคครับเราจะมาดูที่กิจกรรมแรกนะครับว่าเป็นกิจกรรมอะไรที่เข้ามานะครับ โอเคครับก็ที่เข้ามาใหม่ก็จะเป็นประดับนะครับบวกสิบห้านะครับเป็นกล่องกาชานะครับ สามารถใช้ gem มาสุ่มหาของสิบห้าได้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นนี่นะครับหินนะครับกันแตกหิน perfect core นะครับ ก็ใครที่ชอบแบบไหนก็สามารถมาเล่นได้นะครับ ก็กาชามาสองอันนะครับ เดือนนี้ อ่าต่อมาก็จะเป็นนี่นะครับในส่วนของ shop นะครับ จะมีเจ้าตัวหกสิบ gem นี้ก็คือมันจะได้ประดับบวกสิบห้านะครับ ก็มีรอบนี้จะเป็นอันนี้นะครับพรีเมียมนะครับพรีเมียมรถไฟนะครับ ก็มีประดับบวกสิบห้า สามชิ้นนะครับหนึ่งวันนะ แล้วก็ถั่วคูณหนึ่งพันนะครับจำนวนหนึ่งชิ้นนะครับหกสิบ gem นะครับ โอเค แล้วก็มีของแฟชั่นนะครับที่ลดราคานะครับ อ่า เรามาดูที่อาวุธนะครับ ก็ตามนี้นะครับแฟชั่นเจ้าแฟชั่นตัวนี้นะครับ ใครที่ชอบอาวุธนี้ตอนนี้ลดราคานะครับ ส่วนชุดนะครับก็มีชุด Good and Evil นะครับ ก็เป็นชุดสีแดงกับสี Angel สีนางฟ้านะครับ โอเคนะครับ ก็มีทั้งชุดและส่วนหัวที่เหมือนกันนะครับ เซตเดียวกันนะครับ ที่ลดราคาก็สามารถมาซื้อกันได้นะครับ ใครที่ชอบแบบไหนก็จัดไปครับ อ่า ก็มอไซค์กับสัตว์เลี้ยงน่าจะไม่มีครับ โอเคครับ ต่อมาก็จะเป็นถั่วที่ลดราคานะครับ มาที่ปรับแต่งตรงนี้นะครับ ก็ถั่วจะลดราคาครึ่งหนึ่งนะครับ อย่างเช่น อี เอ็กซ์ พี ครับ ถั่วคูณพันนะครับ คูณเวลนะ จากที่ สี่สิบ gem ก็จะเหลือแค่ ยี่สิบ gem ต่อวันนะครับ อ่า เราสามารถชอบถั่วไหนเรากดได้กดไปเลยครับ สายฟรี สายฟาร์ม สายอะไรชอบก็กดครับ อ่า แล้วก็มีนะครับ ถั่วพัด ถ้าใครที่อยากประหยัดก็นี้ครับ เก้าสิบ วันจากที่ หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด gem นะครับ ก็จะเหลือแค่ ห้าพันห้าร้อย นะ ห้าร้อย ก็ครึ่งหนึ่งนะครับ มันจะลดครึ่งหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็ถั่วลดราคาก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมยุ้ยนะครับ ร้านยุ้ยนะครับ ร้านยุ้ยครับ เดี๋ยวเข้ามาที่ยุ้ยนะครับ มาที่ยุ้ยช็อปตรงนี้นะครับ อ่า มันจะมียาให้แลกนะครับ เป็นยาตั้งแต่ จี เอ็ม เวลหนึ่ง เวลสอง แล้วก็เวลสาม แล้วก็ยาต่างๆมากมายนะครับ ก็ราคาก็จะบอกตรงนี้นะครับ ว่าขวดละเท่าไหร่นะครับ มียาคิ มียาสวอตแอม มียาเมจิกแอม มียาล้ม มียาทุกอย่างนะครับ อยู่ที่ความชอบนะครับ ก็มีถึงวันที่ยี่สิบสี่นี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมก็ต้องซื้อเหมือนกัน ซื้อดองไว้ครับ ลง ไว้ลงดันนะครับ อ่า ต่อมานะครับ เราจะมาดูที่ตรงนี้นะครับ อ่า เจ้าตัวนี้นะครับ เอฟ จี นะครับ อ่า เดี๋ยวมาที่ตังครับ ใช้ M ก่อนนะ กล่องนะครับ กล่องเลเวลหนึ่งถึงเลเวลสิบนะครับ อ่า เราจะใช้ตัวนี้นะครับ ซื้อนะครับ อ่า เดี๋ยวจะบอกครับว่าตัวไหนต้องใช้ตัวไหนนะครับ นี่นะครับ ต้องใช้กุญแจสีเหลืองนี้นะครับ เราซื้อกล่องแรกมันก็จะเปิดได้เวลสองมาเรื่อยๆจนถึงเวลสิบนะครับ ที่ใช้ M อยู่ที่เจ็ดร้อยหกสิบกว่า M นะครับ ก่อนนี้ครับมี M ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ต้องใช้เจ้าไข่ตัวนี้นะครับ เจ้าไข่ตัวนี้สามารถตกตาม map ทุก map ทั้งในดันทั้งนอกดันได้หมดนะครับ อ่าโอเคนะครับ กล่องนี้ต่อมาก็จะเป็นกล่องที่ใช้ gem นะครับ กล่อง เอฟ จี ตัวนี้นะครับ มันไม่ใช่กล่องนะครับ มันจะเป็นถุงนะ อ่า มันเป็นถุงนะครับ โอเค ก็มีสิบเวลเหมือนกันนะครับ ก็ใช้ตัวกุญแจตัวนี้นะครับ กุญแจขาวแดงตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ไข่เช่นเดิมครับ ใช้ไข่เหมือนกัน ไข่ต้องใช้เยอะนะครับ อ่า แล้วมันก็ต้องใช้จดหมายสีแดงนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูที่ shop นะครับ ร้าน shop อ่า มันจะอยู่ที่หน้า special นะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้นะครับ package up นะครับ หนึ่งจดหมายใช้สิบ gem นะครับ ก็ใครที่อยากจะเปิดกล่องนี้ก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ กล่องก็อาจจะมีของ rare ของอะไรมากมายนะครับ มาลุ้นมาอะไรกันนะครับ โอเคครับ ก็ต่อมานะครับ ช่วงเวลาบ่ายสามของทุกวันนะครับ มันจะแจกเจ้าตัวนี้นะครับ ลูกอมกับการ์ดตัวนี้นะครับ การ์ด X ตัวนี้นะครับ ก็จะแจกให้การ์ด X ห้าอัน ลูกอมหกอันนะครับ อย่าลืมมารับก่อนเที่ยงคืนนะครับ ไม่งั้นก็อาจจะหายไปได้นะครับ ในจดหมายนะครับ อ่า พอเรารับมาแล้วครับ ก็มาที่ร้านยุ้ยเหมือนเดิมนะครับ ก็มาที่ Dungeon Ticket นะครับ กดเข้าไปที่ Dungeon Ticket นะครับ มีเวลาถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นี่นะครับก่อนนี้ครับ Dungeon Ticket สามารถมาแลกไปดันฟรีได้นะครับ เดี๋ยวผมจัดเรียงครับ มันจะให้มาห้านะครับ เป็นใบการ์ด X ตัวนี้นะครับ สามารถมาแลกดันฟรีได้ห้าใบนะครับ ก็ห้าใบห้าอันนะครับ ก็อย่างเขาหักนี้นะครับ ก็ใช้ ticket หนึ่งอันนะครับ เราก็แลกได้ห้ารอบนะครับ ใครที่ชอบลงดันไหนก็สามารถมาแลกก็ได้กันนะครับ โอเคต่อมาครับ เราจะมาที่ของบวกสิบห้านะครับ ผมเล่น base นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกมาที่ base นะครับ ไปที่ base นะครับ เมนู base นะ แล้วก็ open นะครับ นี่นะครับ ก็มีทั้ง ดี เอ็ม ทั้งวินะครับ ส่วนผมเล่น base นะครับ ก็จะเลือกที่ base นะครับ นี่นะครับ ก็ op ตามนี้นะครับ op ในรูก็เป็นเลือดนะครับ ก็ เอ็กซ์ สาม ดี วาย สิบ นะครับ ตามนี้นะครับ ก็มีทุกส่วนในที่เราชุดต้องการนะครับ ขาก็ออฟเลือดเหมือนกันนะครับ อ่า ส่วนหัวส่วนแขนนี่น่าจะเป็นป้องกัน แล้วก็ขีนะครับ ดาบก็จะเป็น crit rate ครับ กับคีนะครับ เอ็กซ์ สาม ดี วาย สิบ เช่นกันนะครับ อ่า ในส่วนนี้ก็ของ base ไม่มีดาบกาตาน่านะครับ โอเค ไม่มีดาบกาตาน่าเลยนะ แปลว่าดาบกาตาน่าต้องอยู่กับของ เอฟ บี นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับ ใครที่จะเล่นกาตาน่านะครับ ก็ให้มาที่ เอฟ บี นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อยู่กับ เอฟ บี จริงด้วยนะครับ ก็สามารถมาแลกกันได้นะครับ ออฟก็เดียวกันเช่นกันเหมือนกับเบสนะครับ โอเคนะครับ ก็กิจกรรมก็ประมาณนี้ครับ ใช้ลูกอมนะครับ ใช้ลูกอม หกลูกนะครับ มันจะแจกหกลูกต่อวันนะครับ ก็อย่าลืมไปรับในจดหมายนะครับ สองอันนี้นะครับ ไอ้การ์ด ticket กับลูกอมนะครับ อยู่ในจดหมายนะครับ มันจะแจกให้ทุกวันเวลา สิบห้านาฬิกานะครับ หรือบ่ายสามโมงนะครับ แล้วเราอย่าลืมไปรับมาก่อนที่เที่ยงคืนนะครับ อาจจะหายไปนะครับ ส่วนลูกอมพวกนี้สามารถดองได้นั่นเองนะครับ ดองได้นะครับ ดองข้ามวันได้นะครับ โอเคนะครับ กิจกรรมก็ประมาณนี้นะครับ ในเดือนนี้นะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ WitRpra Channel กันด้วยนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากเล่นเกม Cabal Mobile นี้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ